ยังไงฝากเช่ดูเรื่องไซส์นางแบบดีๆด้วยเพราะว่าบางชุดพี่มองก็รู้แล้วว่ามันไม่พอดี
แต่ว่าเช่ recheck แล้วนะคะพี่ทีม แมทยังช่วยเช่อยู่เลย
แต่ว่ามันยังผิดอยู่นะ
แต่เช่ recheck แล้วจริงๆนะคะ แต่เช่ก็คิดไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าจะต้องมีคนที่หวังดี เอามาจับสลับมั่วๆอีก ตอนที่ recheck เช่ก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้เผื่อๆค่ะ นี่ค่ะ
งั้นเอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้ามีใครจะจับต้องอะไรของที่เช่ confirm ไว้แล้วเนี่ยบอกคุณเช่ก่อนนะครับไม่งั้นเราก็ต้องมาแก้กันไปกันมาอย่างนี้เสียเวลา
ค่ะ
ยังไงก็ฝากเช่นะขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไปก่อน
ฝากด้วยนะคะ
อืม
กูชักจะไม่ไหวกับมันแล้วนะเว้ย
อืม เบ๊ะปากใส่กูจะถึงตีนอยู่แล้วมั้ง
ช่วงเนี้ยมึงก็โจทย์เยอะนะเว้ย ปวดหัวว่ะ
อืม
อ่ะ เรื่อง ไอ จี มึงก็ไม่จบสักที ไอ้ดื้อบอกให้มึงเช็คเบอร์โทรจากที่สมัครไม่ใช่หรอ มันบอกได้ว่า user ไหน แต่ว่ามึงพอจะบอก scope ได้ไหมวะว่ามึงสงสัยใครบ้าง
คิดแป๊บ อืม เฮ้ย มึง
อืม
เดี๋ยวกูมานะแป๊บหนึ่ง
เออ
อ้าวซีดีมาทำอะไรตรงนี้ครับ
มารอพี่ทีมนี่แหละค่ะ
อ๋อพี่เหรอมีอะไรปะครับ
ซีดีว่าคุณเช่เขากำลังมีปัญหาค่ะ
หมายความว่าอะไรครับปัญปัญหาอะไร
คือตอนนี้ในอินสตาแกรมของคุณเช่เหมือนมีผู้ไม่หวังดีพยายามทำให้เขาเสียหายค่ะ
ผู้ไม่หวังดีเหรอ
ซีดีรู้นะคะว่าคุณเช่เขาไม่ค่อยชอบซีดีอะค่ะ แต่คุณเช่เขาเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆนะคะ แล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเช่แต่คนเดียว ทั้งเรื่องที่ชุดผิดตอนถ่าย ad แล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณเช่เขากำลังเจออะค่ะ
ซีดีหมายความว่ากำลังมีคนพยายามใส่ร้ายคุณเช่เหรอครับ
เรื่องนั้นซีดีก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดจากมุมมองของคนที่ทำงานกับคุณเช่มานานเนี่ย จริงๆแล้วบางเรื่องแยมก็ต้องช่วยกัน recheck อะแต่นี่เหมือนคุณเช่เขาผิดอยู่คนเดียว ซีดีรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ค่ะ ยังไงรบกวนพี่ทีมหน่อยนะคะ ซีดีเป็นห่วงคุณเช่อะค่ะ
<laughs> ครับได้สิเดี๋ยวพี่ดูให้นะ แล้วก็ขอบคุณซีดีมากเลยที่ช่วยกันดูแลคนในทีม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไงคุณเช่กับซีดีก็เป็นเพื่อนกันค่ะ